ตัวอย่างที่สอง เราก็จะอ่านภาพสี นะครับ อ่าแล้วก็ลักษณะการอ่านแล้วก็กับโปรแกรมมันก็จะคล้ายๆกับตัวอย่าง ที่หนึ่งซึ่งเป็นการอ่านภาพ โทนสีเทาที่ Microsoft Visual Studio Code เราก็คลิก New File นะครับ จากนั้นเราก็ พิมพ์ชื่อไฟล์ก็ สไตล์เดิมนะครับ dip exam ก็เพิ่มเป็น ศูนย์ สอง underscore สอง ห้า หก สี่ นะครับ แล้วก็ read color บ้าง นามสกุลจุด py นะครับก็ enter คราวนี้ใน source code เนี่ยเนื่องจากมันจะคล้ายๆกับตัวอย่างที่หนึ่งเพราะฉะนั้น ก็จะใช้วิธีก๊อปจากตัวอย่างที่หนึ่งมานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงแก้ไข สำหรับในตัวอย่างที่สองนี้เราจะไม่เขียนลงไฟล์แล้วนะครับคือ step ที่สี่จะตัดทิ้งไป ก็จะโชว์ภาพพอ นะครับ อ่า ก็ไปที่ตัวอย่างที่หนึ่งแล้วก็ก๊อปมาแล้วก็มาแก้ไข เริ่มแก้ไขจากบรรทัดที่หนึ่ง dip exam ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์ สอง นะครับ สอง สอง ห้า หก สี่ read gray ก็จะเป็น read color จะเห็นว่าเป็นตัวหนังสือสีเขียวๆก็คือเป็น คอมเมนต์นะครับ ก็ step ที่หนึ่ง import library เข้ามา ก็ยังคงใช้ คำสั่งเดิม นะครับ ต่อจากนั้น บรรทัดที่หกก็จะเป็น step ที่สองเราก็จะอ่านภาพเข้ามา ในที่นี้บรรทัดที่เจ็ดเราก็จะเปลี่ยนตัวแปรเป็น img แล้วก็ c ใหญ่ c ใหญ่ตัวนี้ก็คือ color แล้วก็เท่ากับ ทางด้านขวามือก็อ้าง library ซี วี สอง คำสั่งก็จะเป็นคำสั่งเดิม imread แล้วก็วงเล็บเปิด จากนั้นก็จะเป็นชื่อไฟล์ก็เปลี่ยนเป็น baboon c ใหญ่ นะครับ จุด jpg แล้วก็คอมมาต่อจากนั้นค่าคงที่ตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่า ไฟล์ ที่เราอ่านมาเนี่ยเป็น color นะครับเป็น color เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเปลี่ยน อ่าเป็น ซี วี สอง จุด i ตัวใหญ่ m ตัวใหญ่ r ตัวใหญ่ e ตัวใหญ่ a ตัวใหญ่ d ตัวใหญ่ underscore แล้วก็ c ตัวใหญ่ o ตัวใหญ่ l ตัวใหญ่ o ตัวใหญ่ r ตัวใหญ่นะครับ color อ่าถัดมา ที่จะสังเกตเห็นว่าบรรทัดที่อยู่ล่างๆลงมาเนี่ย มันจะมีขีดสีแดง แสดงว่ามีความผิดพลาด อย่างอันนี้ก็ เป็นความผิดพลาดที่เราดูได้ง่ายๆ ก็คือ แต่เดิมบรรทัดที่เจ็ดเนี่ยเราตั้งตัวแปรเป็น img g ใหญ่ นะครับ เพราะว่าเราก๊อปจากตัวอย่าง copy มาจากตัวอย่างที่แล้ว แต่ตอนนี้บรรทัดที่ เจ็ด เราเปลี่ยนเป็น img แล้วก็ c ตัวใหญ่ ดังนั้น ของเดิมตรงนี้ ก็ต้องเปลี่ยนเป็น c ตัวใหญ่ นะครับ ก็จะเห็นว่าพอเราเปลี่ยนเป็น c ตัวใหญ่ ปั๊บเนี่ยมันก็จะหายไปขีด เอ่อ error ที่อยู่ข้างล่างก็จะหายไป อ่าเพราะฉะนั้นก็ print img c ใหญ่จุด shape img c ใหญ่จุด size img g ใหญ่จุด d type data type นะครับ ต่อมา บรรทัดที่ สิบสี่ plt เป็น package imshow เป็น method อันนี้ก็เช่นเดียวกัน img ใหญ่ก็เป็น imc ใหญ่ คราวนี้เรามาดูที่บรรทัดที่ สิบสี่ จากเดิม img G ใหญ่แล้วก็เปลี่ยนเป็น img C ใหญ่ แล้วก็ตัด argument สองตัว นะครับทิ้งไป ก็จะได้ source code มาอย่างนี้บรรทัดที่ สิบห้า แล้วก็บรรทัดที่ที่ สิบหก ก็จะคงเดิมนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ ขึ้นไป save ลงมาข้างล่างที่ terminal คราวนี้ถ้า terminal ของเราเนี่ยมีข้อความอะไรเยอะมากมาย เราสามารถเคลียร์ทิ้งได้ด้วยคำสั่ง cls นะครับ อ่ามันก็จะเคลียร์ทิ้งหมด ใช้ลูกศรขึ้นหรือลูกศรลงนะครับ เพื่อหา คำสั่งเก่าใน history นะครับ คำสั่งเก่าใน history อ่าเราก็ไปเจอคำสั่งเก่าตอนที่เรา compile ในตัวอย่างที่หนึ่ง อ่า ก็จะเห็นว่าคำว่า Python ก็เหมือนเดิม เว้นวรรค dip exam ศูนย์หนึ่ง exam ศูนย์หนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็น ศูนย์สอง นะครับ underscore สองสองห้าหกสี่ read gray ก็เปลี่ยนเป็น read color จุด py นะครับ จากนั้นก็คอย enter จะเห็นว่า ข้างล่างใน terminal ก็จะรายงานเป็น สองห้าหก สองห้าหก สาม ก็หมายความว่าความกว้างความสูงก็ สองร้อยห้าสิบหก พิกเซล เป็นภาพจัตุรัส แล้วก็มีคอมมาสาม สามในที่นี้ก็คือแม่สีนะครับ แม่สี สาม สีที่เราได้เรียนมาแล้ว Red Green Blue นะครับ ต่อจากนั้นบรรทัดถัดมา หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อยแปด นี่คือขนาดไบต์นะครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายก็คือเป็นชนิดข้อมูลในแต่ละพิกเซลก็เป็น unsigned integer แปด บิต ก็คือเป็นตัวเลขเต็มบวก ศูนย์ ถึง สองร้อยห้าสิบห้า เมื่อหันมาดูภาพที่ figure ก็ปรากฏว่ามันสีมันเพี้ยนนะครับ สีมันเพี้ยน เกิดอะไรขึ้น เมื่อเราเลื่อนเมาส์นี่ก็ยังรายงานนะครับ ค่า x ค่า y ค่าคอลัมน์ ค่า row เหมือนเดิม แต่ตัวเลขข้างล่างที่เป็นความเข้มจะปรากฏขึ้น สาม ตัว ก็หมายความว่าเป็นแม่สี red green blue นะครับคราวนี้สาเหตุที่สีมันเพี้ยนไปนี่เพราะว่า library เราใช้ library สองตัว library ตัวแรกก็คือ OpenCV หรือชื่อย่อว่า ซี วี สอง นี่กับ library Matplot นะครับ ที่เราเรียกชื่อย่อว่า พี แอล ที เนี่ยนะครับ มันทำงานต่างกันนะครับโดย พี แอล ที เนี่ยนะครับจะเก็บแม่สีในลักษณะ red green blue นะครับในขณะที่ OpenCV นี่จะสลับกันเป็น blue green red อ่าแน่นอนนะครับ อ่านอย่างหนึ่งเก็บไว้ไว้ในตัวแปร img C ใหญ่ แล้วเวลาโชว์มาโชว์ในตารางสีที่สลับกันไขว้กันนะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็ย่อมไม่ถูกต้องแน่นอนอ่าคราวนี้ตรงนี้นี่ทาง OpenCV ก็ได้เตรียมการแก้ไขไว้แล้ว นั่นก็หมายความว่าก่อนจะโชว์เนี่ยนะครับ เราก็บังคับให้มันกลับไปในลักษณะให้เรียงเรียงให้ถูกนะครับ ตามตามที่ พี แอล ที library พี แอล ที ใช้ก็คือ red green blue อ่าอ่าโอเค เราจะเพิ่มเพิ่มนะครับ เพิ่มคำสั่งเข้าไปควรจะเพิ่มก่อน library พี แอล ที นะครับอ่า ในที่นี้ก็จะเพิ่มบรรทัดที่ สิบสี่ ขึ้นมาตั้งชื่อตัวแปรว่า imgc ใหญ่แล้วก็ underscore red green blue นะครับ ตั้งเป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งเลย ต่างหากจาก imgc ใหญ่นะครับ แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับคำสั่งของ OpenCV ที่เตรียมไว้เนี่ยก็คืออยู่ใน method ซี วี ที ก็ convert นะครับ convert แล้วก็ color C ตัวใหญ่นะครับคำว่า color อักษรตัวแรกของ color นี่เป็น C ตัวใหญ่ แล้วก็วงเล็บเปิด แล้วก็ภาพเก่าจากบรรทัดที่ เจ็ด imgc ใหญ่ แล้วก็คอมมาค่าคงที่ก็จะเป็น ซี วี สอง จุด color underscore blue เปลี่ยนจาก blue green red ที่ OpenCV อ่านมาเนี่ย ไปสู่ to to ในที่นี้ก็คือ to อ่ะ to red green blue ตามที่ พี แอล ที library พี แอล ที ทำงาน คราวนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนที่บรรทัด สิบหก ด้วย ก็เอาภาพใหม่เนี่ยอ่า red อ่า imgc ใหญ่ underscore red green blue เนี่ยมาใส่แทนภาพเดิมจากบรรทัดที่ เจ็ด นะครับอ่าเราก็เซฟอ่าอันนี้ก็เช่นเดียวกันลงมาที่ terminal ใช้ลูกศรขึ้น หาคำสั่งเดิมใน history อ่าถ้าเจอแล้วก็เคาะ enter อ้าว คราวนี้จะเห็นว่ามันรายงานโชว์ผลอย่างถูกต้องแล้วนะครับ จมูกเป็นสีแดงนะครับ แก้มเป็นสีขาว ขนสีเขียว แล้วก็แซมเหลือง หนวดก็ขาวเหลืองนะครับส่วนค่าความเข้ม ค่า x ค่า y ค่าคอลัมน์ ค่า row แล้วก็ค่าความเข้มก็จะเห็นว่าถ้าเราเอาไปชี้ที่จมูกสีแดง ตัวแรก สองสี่สอง สองร้อยสี่สิบสอง ตัวถัดมา เจ็ดสิบห้า และตัวถัดไป ยี่สิบสาม ก็คือ red green blue จะเห็นว่าค่า red เนี่ยจะสูงสูงสุด ถ้าเอาไปชี้ที่สีเขียวบ้างอ่ะสีเขียว ก็จะเห็นว่าพอๆกัน ถ้าไปชี้ที่สีเหลืองก็ red กับ green จะเยอะ ส่วน blue จะน้อย ไปชี้ที่แก้ม blue จะเยอะนะครับ สองร้อยสามสิบเอ็ด เราเราเราได้แก้ไขจนถูกต้องแล้ว ตอนนี้ก็สรุปว่าภาพที่อ่านเข้ามาครั้งแรก ไอ เอ็ม จี ซี ใหญ่เนี่ยเก็บตามลักษณะของการทำงานของ OpenCV ก็คือ Blue Green Red นะครับ Blue Green Red เพราะฉะนั้นเราก็มาตั้งตัวแปร img c ใหญ่ underscore red green blue แล้วก็ใช้คำสั่ง convert blue green red เนี่ยให้เป็น red green blue เพราะฉะนั้น plt มันก็ต้องเอาตัวแปรใหม่บรรทัดที่สิบสี่เนี่ยมาโชว์ ก็จะเห็นว่า img c ใหญ่ก็ยังอยู่นะครับ img c ใหญ่แล้วก็ underscore red green blue ก็เป็นภาพใหม่ไว้สำหรับโชว์